สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ไม่ต้องให้อะไรหนูเลย
ทางบ้านขา
ไม่เอาแม่
แม่
ต่อไปนี้ตั๊กแตนชลดาไม่ต้องร้องเพลงแค่7 คำแล้วนะคะ
จะให้ แม่จะให้ ทางบ้านขาต่อไปนี้ตั๊กแตน
พี่เอ
ชลดาไม่ต้อง
ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงให้ลูกหมดแล้ว แม่ลูกนะลูกนะ แม่ลูก ลูกรักมันไว้ลูกนะ
แม่
แม่ให้ลูกแม่ให้ลูกจริงๆแม่ให้ลูกจริงๆนะ นะลูกนะ นะแม่ให้ลูก ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องร้องแค่7 คำแล้วลูกเอ้ยลูกร้อง1,000 คำไปได้เลยลูกนะนะนะไม่ต้อง7 คำแล้วลูกเอ๋ยนะนะลูกนะร้องไปเลย1,000 คำแสนคำนะลูกนะเราจะได้มาเปิดผ้าม่านกันด้วยกันนะลูกนะแกมมี่เขาก็น่ารักมากลูกเขาให้แม่มาให้ลูกนะนะลูกต้องรักเขาด้วยและรักกันนะลูกนะ FC ลูกจะได้ดูลูกแล้ว นะลูกนะนะ
ไม่ใช่แม่มันคือมัน
ค่ะไม่เป็นไรลูกนะนะวันนี้เรามีความสุขกันเราไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแล้วลูกรับมันไปอ่ะนะ นะเรามาเปิดผ้าม่านให้แม่นะทำเพื่อแม่นะลูกนะเรามาเปิดผ้าม่านพร้อมกันนะคะทุกคนเรามาเปิดผ้าม่านกันพร้อมกันลูกอ่ะตอนนี้ลูกร้องได้นะลูกอ่านสัญญาเลยทุกอย่างเป็นของเราแล้วลูกลูกร้องได้หมดเลยลูกร้องได้ทุกที่เลยนี่ค่ะเขาให้มาหมดแล้วลูกร้องได้หมดเลยตั้งแต่วันที่1 สิงหาคม 2565 จนถึงวันที่30 กันยา 2566 ลูกเห็นไหมทุกอย่างเขาให้เราหมดแล้วลูกตอนนี้เรามาเปิดผ้าม่านด้วยกันนะลูกนะนะลูกนะความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่นะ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 
แม่หนูขอบคุณมากนะ
นะ นะนะ
หนูขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรลูกนิดเดียวเองลูกเอ๋ยมันน้อยมากลูกสิ่งที่ลูกขอบคุณแม่แม่ขอให้ลูกร้องเพลงให้กับแฟนเพลงลูกทุกคนแล้วก็ให้แม่ได้ฟังนะเหมือนวันนั้นที่จะไปร้องให้พ่อฟังลูกก็ร้องไม่ได้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์วันนี้แม่ไปซื้อมาให้แล้วแม่ขอครั้งเดียวนะลูกนะขอเพลงเปิดผ้าม่านด้วยกันพร้อมกันเลยมาแม่แต่งชุดเพื่อลูกอ่ะ ขออนุญาตให้กล้องหันขวางหน่อยนะคะหันกล้องขวาง